บัดนี้ก็ถึงเวลาที่จะถวายเครื่องสักการะนะครับ เครื่องสังเวย ครับก็ ก็จะได้ รับเครื่องสังเวย
ท่านรับแล้วนะคะ เป็นจำนวนตรงนั้น
ข้าพเจ้า พร้อมทั้ง ผู้มีจิตศรัทธา และพร้อมทั้ง เจ้าภาพ และภิกษุสามเณรเจ้าภาพคือ แม่วาสนา นะครับ แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธามาร่วมในพิธีแห่งนี้ พร้อมที่จะถวาย เครื่องสักการะ แก่องค์ทวยเทพพยดาทั้งหลาย กล่าวตามข้าพเจ้านะครับกล่าวตาม นะโมเม ภุมมะเทวานัง ท่านท้าวเวสสุวรรณัง ทีปะทูปะ บุพผานัง สักการะวันทนัง ชูปะพยัญชนะสัมปนัง